เลยต้องมากราบพระอาจารย์ขอเล่าประวัติ ที่มาที่ไปวัดนี้ว่าสร้างมาแต่เมื่อไหร่แล้วก็ ทำไม พระพระครูเนี่ยถึงได้มาเป็น ผู้ดูแลในวัดแห่งนี้ครับ
จะเจริญพร อ่าก่อนอื่นก็แนะนำตัวอาตมาภาพพระครูธรรมภาณสุนทร
ครับ
อ่าหรือญาติโยมถิ่นแก้วแถวนี้ก็จะรู้จักในนามพระอาจารย์กรกฎ
อืม
อ่ากิจฉายากิตติยาโน
ครับ
โดยเป็นเจ้าคณะตำบลเทพาลัย เป็นเจ้าวาดวัดหนองบัวทุ่งตำบลตาจันอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
แห่งนี้วัดหนองบัวทุ่งแห่งนี้ตามที่อาตมาได้มาเป็นเจ้าวาดแล้วก็ได้ศึกษาประวัติ ตามที่ได้มาเป็นเจ้าวาดแล้วก็ปรึกษาประวัติ
ไป เออที่มันหัวเขาหายเขาไปนั่นน่ะใช่ไหม
กราบพระอาจารย์ ขอเล่าประวัติ ที่มาที่ไปวัดนี้ว่าสร้างมาแต่เมื่อไหร่แล้วก็ ทำไม พระพระครูเนี่ยถึงได้มาเป็น ผู้ดูแลในวัดแห่งนี้ครับ
จะเจริญพร อ่าก่อนอื่นก็แนะนำตัวอาตมาภาพพระครูธรรมภาณสุนทร
ครับ
อ่าหรือญาติโยมถิ่นแก้วแถวนี้ก็จะรู้จักในนามพระอาจารย์กรกฎ
อืม
อ่ากิจฉายากิตติยาโน
ครับ
โดยเป็นเจ้าคณะตำบลเทพาลัย เป็นเจ้าวาดวัดหนองบัวทุ่งตำบลตาจันอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
วัดแห่งนี้วัดหนองบัวทุ่งแห่งนี้ตามที่อาตมาได้มาเป็นเจ้าวาดแล้วก็ได้ศึกษาประวัติ ตามที่ได้มาเป็นเจ้าวาดแล้วก็ปรึกษาประวัติ สร้างมาตั้งแต่ หมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านเขตเขตเนี้ยหมู่บ้านเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปีคศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ
อืม
นับตรงนี้ก็ร้อยกว่าปีแต่ส่วนวัดเนี่ยเมื่อเมื่อมีชุมชนเข้ามาอยู่มากๆชาวบ้านก็เลยกันสถานที่ตรงนี้ไว้เป็นวัด
อืม
อ่าโดยเริ่มต้นเลยเขาเรียกตรงนี้ว่าวัดโนนจันทราวาส
โอ้ครับ
เพราะว่ามีต้นจันใหญ่อยู่ต้นหนึ่งตรงตรงกลาง
อืม
แต่ว่าพอพอผ่านมาหลายปีเข้าอ่าตรงนี้มีหมู่บ้านเกิดขึ้นเรียกว่าหมู่บ้านหนองบัวทุ่งแล้วก็วัดก็อยู่ในเขตหมู่บ้านหนองบัวทุ่งก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นวัดหนองบัวทุ่ง
ตามตามธรรมชาติที่มีอยู่
ใช่สมัยก่อน
ส่วนมากจะจะตั้งชื่อบ้านที่ที่ปีเป็นหนองน้ำเป็นธรรมชาติอย่างนั้นเถอะอืม
ใช่หนองมีหนองน้ำแล้วก็มีมีดอกบัวขึ้นอ่ามีหนองน้ำมีดอกบัวก็เลยเรียกว่าบ้านหนองบัวทุ่งสร้างวัดเนี่ยตามตามประวัติก็คือตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด
ครับ อืม ครับ
อ่าอ่าสองพัน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นับตอนนี้ก็น่าจะ แปดสิบ กว่าปีแล้ว
อืม
น่าจะ แปดสิบเจ็ดปี
อืมอืม
อ่า ตรงนี้ก็เลย แล้วก็วัดก็สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของชาวบ้าน โดย โดยเริ่มต้นก็จะเป็น อ่า ตระกูลของเจ้าคุณหลวงตาพระประหลัดนุชนี่แหละ มาเริ่มตั้งถิ่นฐานอยู่แถวนี้
อ๋อเหรอครับ เริ่มแรกเลย
อ่า เริ่มแรกเลย
แสดงพระครูพระครูนุชท่านก็ เป็นคนบุกเบิกเลยตั้งแต่เริ่มแรกเลยอืม
ใช่ใช่แล้วก็ท่านก็มีโอกาสได้ไปอยู่ แล้วก็ไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อคูณ แล้วก็
อืม
อ่า ได้มีโอกาสกลับมาพัฒนาวัดหนองบัวทุ่งเนี่ย ตั้งแต่ปีประมาณพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหก
อืม
อ่า ก็พัฒนามาเรื่อย
อ่าเรา แล้วระหว่างระหว่างที่ ท่านพระครู เอ่อเจ้าเจ้าพระคุณ
เจ้าคุณนุช
เจ้าคุณนุชเนี่ย
จ้ะ
เอ่อ ไปอยู่กับ เอ่อหลวงตา หลวงปู่คูณเนี่ยแล้ววัดนี้แล้วมีมีใครอยู่ครับเป็นที่ครับ
ก็ก็มีเจ้าวาดตั้งแต่นู้นตั้งแต่รุ่นก่อนๆก็น่าจะเป็นหลวงตาแสงอ่าเท่าที่อาตมาจำได้จะเป็นหลวงตาแสงอยู่มา
อืม หลวงตาแสงอืม
แล้วก็มีเจ้าวาดมาแล้วสิบ สิบหกรูป
สิบหกรูปอ๋อ
ที่ผ่านมา สิบหก รูปจน จนมาถึงเจ้าคุณ เจ้าคุณนุชเนี่ยท่านไม่ได้เป็นเจ้าวาด แต่ท่านมาเป็นประธานสงฆ์
อืมคอยดูแล
อ่าท่านมานำนำสร้างมานำดูแล เพราะว่าท่านเป็นคน คนเกิดที่นี่
อ่า
อ่า ที่บ้านหนองบัวทุ่ง
ริ
แล้วก็กลับมาพัฒอ่า
ริเริ่มมางั้นเถอะ
ใช่ก็กลับมาพัฒนาวัดบ้านของเรา
ริเริ่มอืม ครับ
อ่า พัฒนาตั้งแต่เริ่มปี สามห้าสามหก ก็พัฒนามาเรื่อยๆ
อืม
โดย อ่า ท่านมี อ่า นโยบายแล้วก็มีกุศโลธรรม อ่า กุศโลธรรมของท่านก็คือว่าท่านบอกว่าถ้าเรารักศาสนาให้พัฒนาวัด
อืม
รักวัดให้พัฒนาพระเนร
อืม
รักพระเนรให้พัฒนาการศึกษา รักประเทศชาติให้พัฒนาคน
อืม
พัฒนาคนให้พัฒนาที่จิตใจ
ครับ
พัฒนาอะไรก็ติดถ้าจิตไม่พัฒนา อาตมามาเป็นลูกศิษย์ลูกหายังจำขึ้นใจเลยอ่า
<chuckles> โอ้โห
ท่านสอน
นี่ท่องได้ติดติดปากเลยเออ
อ่าแต่ติดตาติดใจเพราะว่าถ้าเรา อ่า พัฒนาถาวรวัตถุเนี่ยก็จะทำให้ควบคู่กับพัฒนาคน
อืม
อ่าถ้าเราพัฒนาคนอย่างเดียวแต่ว่าถาวรวัตถุไม่ได้พัฒนาคนหรือพระที่บวชเข้ามา
อืม
ก็จะอยู่โดยลำบาก แล้วก็มันแสดงถึงศักยภาพของความศรัทธาความเคารพในทางศาสนา ก็คือการทุ่มเท ทุ่มเท แล้วก็เจ้าคุณนุชท่านก็ทุ่มเทมาจริงๆ ได้จตุปัจจัยเท่าไหร่ท่านทุ่มเทมาสร้างวัดหมดเลย
อืมใช่ นี่แหละ
ไม่เคยมีของส่วนตัว
ใช่ ผมได้ยินอย่างนั้นว่า
มีแต่ของส่วนรวม
พระ องค์เนี้ยตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยไม่เคยคล้ายๆเหมือนหลวงพ่อคูณ
ใช่
ไม่ไม่จับเงิน
ใช่
หรือว่า ไม่ต้องการสิ่งของอะไรต่างๆที่ที่เกินความจำเป็น
ได้มาก็มาพัฒนาวัด
ครับ
จ้ะ
แต่คือหมดอ่ะ
ใช่
คือไม่ได้จับเอามาเป็นสมบัติหรือมาใช้เป็นของส่วนตัวผมเลยตามท่านตามรอย อันนี้เป็นการตามรอยของหลวงตานุชเนาะพูดกันแบบชาวบ้านก็คือหลวงตานุช
ใช่ ใช่ใช่อ่า
ท่านเป็นเอ่อเป็น
ทุกวันนี้ก็เรียกเจ้าคุณนุชเนี่ยอ่าอ่าเจ้าคุณนุชอ่าเพราะว่าท่านท่านเป็นชื่อชื่อ
เจ้าคุณนุช <laughs> ใช่ ก็ท่านเป็น พระพัฒนา
อ่าใช่ท่าน
คือมาตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นเอ่อแรกๆเป็นของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ใช่ ใช่
เริ่มแรกนี่ก็คือเอ่อพระครูนี่แหละไปเป็นคู่หูว่างั้นเถอะคู่หูคู่
ใช่ใช่ใช่
ผู้พัฒนา
ใช่
หลวงปู่มีหลวงปู่คูณหลวงพ่อคูณมีอะไรที่จะให้ทัดสร้างเนี่ยก็ต้องมาที่
ใช่
เอ่อพระ
อ่าถ้าถ้าจะพูดกันภาษาบ้านเราก็เหมือนเลขาส่วนตัวเลย
อืมอืมแต่แต่เหมือนท่านอยู่เบื้องหลังเนาะอยู่ท่านอยู่ปิดทองหลังพระทำทุกอย่าง
อ่าใช่เลขา ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็มาที่นี่ก็คือมาพัฒนาท่านไม่ได้พัฒนาแต่วัดนะท่านมานำสร้างวัดและท่านยังมานำพัฒนาคน
อืมอืม
อ่าชาวบ้านชาวเมืองก็จะท่านก็จะสอนเทศสอนเรื่องธรรมะ
ครับ ครับ
เรื่องทำให้คนเป็นคนดีมากมาย
อืมอืมอืม
อ่าตรงนี้คือวัดวัดหนองบัวทุ่งแล้วก็อ่าอุโบสถหลังนี้นี่ท่านก็เป็นผู้ริเริ่ม
ครับ
อาตมาเพิ่งมาบวชตอนนู้นตอนสร้างอาตมามาบวชที่นี่แหละ
โอ้โหใหญ่มาก
อาตมามาบวช
ดูใหญ่มาก
มาบวชแล้วก็เริ่มสร้างโบสถ์โดยโดยเจตนาของท่านเนี่ยเพราะว่าแถวนี้เนี่ยแถวบ้านเราเนี่ยมันเป็นเป็นชาวนาแล้วดินมันเค็มแล้วถ้าเกิดท่วมหรือแล้ง
อืม อืม อืมอืม อ๋อที่นี่แถวนี้เป็นน้ำเค็มใช่ไหมครับ
น้ำเค็มอ่า
น้ำกร่อยว่างั้นเถอะอ่าอ่าอ่า
น้ำกร่อย ถ้าปีไหนท่วมหรือปีไหนแล้งเนี่ยชาวบ้านเราก็แทบไม่ได้อะไรเลยและท่านอ่านโยบายของท่านคือการสร้างวัดให้เป็นเวียงเป็นวังให้สวยงาม
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็หวังว่าจะมีคนเข้ามาปฏิบัติธรรม
อืมอืม
อ่าเข้ามาเยี่ยมชมวัดในอนาคต
ครับ
เมื่อเมื่อโยมเมื่อชาวบ้านพุทธศาสนิกชนเข้ามาในถิ่นนี้ชาวบ้านเราก็จะมีรายได้ทางอ้อมเช่นขายน้ำขายอาหารอะไรเงี้ยท่านท่านมองการไกลไปจนถึงขนาดนั้นเพราะว่าต่อไปเราจะทำนาอย่างเดียวก็คงไปไม่รอด
อืม อืมอืมอืม ครับ อืมอืม
อ่าชาวบ้านท่านก็พัฒนาแล้วก็สร้างโบสถ์หลังนี้สร้างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาจริงๆอ่าบางคนบอกว่าทำไมเราต้องสร้างใหญ่โตจริงๆก็คือสร้างเพื่อบูชาแล้วไม่ได้อ่าเฉพาะแค่ประโยชน์ใช้สอยสร้างเพื่อบูชาคุณของพระพุทธเจ้า
อืม อืม
จึงทำให้เกิดความยิ่งใหญ่แต่ว่าก็เนื่องด้วยเศรษฐกิจทุกวันนี้ด้วยแล้วก็สมัยก่อนเราก็ทำมานานแล้วก็ท่านก็พูดง่ายๆคือท่านไม่ได้ขอไม่ได้ขอญาติโยมแล้วก็ญาติโยมเห็นว่าอ่าเห็นท่านทำจริงก็มาถวาย
ครับ เกิดเกิดจากศรัทเกิดจากศรัทธาเนาะ
อ่าจากศรัทธาเห็นท่านทำจริงสร้างจริงแล้ววัดนี้เนี่ยถ้าเป็นวัดบ้านนอกเดี๋ยวโยมจะได้เดินดูนะ
อืมครับ ครับ
เป็นวัดบ้านนอกถ้าไม่สร้างจริงไม่ทำจริงเนี่ยไม่ได้ขนาดนี้เพราะว่าปัจจัยที่โยมมาถวายไม่ได้เข้าพกเข้าห่อใครเลยอ่าท่านท่านเอามาสร้างมาทำจริง
อืมอืม แล้วเห็นมีเห็นมีอะไรบ้างที่อยู่ข้างในครับเป็น เป็นสถูปหรือเป็นอะไรเป็นแหลมๆเนี่ย
อันนั้นเป็นเป็นเจดีย์นั่นก็นโยบายของเจ้าคุณเจ้าคุณหลวงหลวงตานุชท่านทำเพื่อสมัยก่อนโยมจะเห็นเจดีย์อยู่รอบกำแพง
ครับ อืมอืม
อยู่ที่ตามวัดเราจะเกินการไปหมดบางทีไม่เป็นระเบียบ
ครับ
ท่านจึงสร้างสถูปสร้างเจดีย์ใหญ่แล้วให้ชาวบ้านเรานำอัฐิของพ่อแม่ปู่ย่าตายายมารวมกันไว้จุดเดียว
อืมอืม
เวลาทำบุญเราก็ทำบุญรวมญาติจุดเดียว
อืมอืม
อ่าแล้วให้อยู่ฟรีนะไม่ได้คิดว่าเป็นช่องละเท่านั้นเท่านี้ท่านให้ญาติโยมเอาอัฐิของพ่อแม่มาอยู่ฟรีเลย
อ่าฮะ <chuckles> ครับครับ แล้ว แล้วตั้งแต่แล้วผมเห็นได้ยินข่าวว่าท่านก็มา ให้ดึงมา ช่วยทางคุณวัดคุณสรพงษ์ด้วยก็คือพิพิธภัณฑ์หลวงปู่โต
ใช่ใช่
นี่คือ คือพระท่านเนี่ยถ้าไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริงเนี่ย ไม่ไม่ได้ถึงขนาดนี้แล้วแล้วเป็นสถานที่ใหญ่
ใช่ใช่ ใช่
แล้วมาพระบางองค์เนี่ยอ่าเขาคงจะไม่ไม่ ไม่สม สถานที่เนาะผมคิดว่าก็เลยได้เหมาะสมจาก
<chuckles> ใช่ใช่
จากหลวงตานี่แหละไปอยู่ที่อันนั้นไอ้ที่เข้าไป ดูแลช่วยคุณสรพงษ์
ใช่
ประมาณนี้อืม
อ่าคือคือที่ที่มูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีคือเจ้าคุณหลวงตานุชกับพี่เอกสรพงษ์กับคุณดวงเดือนเนี่ยเขาท่านสนิทกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนยังไม่ได้บวชแล้วก็เหมือนกับมีอะไรพี่เอกสรพงษ์ก็จะปรึกษาเจ้าคุณนุชอยู่ตลอดแล้วก็การการสร้าง
อืมอืม อืมซึ่งซึ่งซึ่งไอ้เรื่องนี้ก็ไม่มีใครรู้นะ
ใช่
ว่าว่าหลวงตานุชหรือท่านเจ้าคุณเนี่ยรู้จักกับเอ่อคุณสรพงษ์
โอ้สนิทสนิทสนิทกันมานานแล้วสนิทกันมานานตั้งแต่ก่อนท่านบวชแล้ว
เออ เออเออ แล้วได้ยินข่าวว่าท่านนี่แหละเป็นคนดูแลสิ่งก่อสร้างอะไรต่างเป็นที่ปรึกษามาตลอดให้กับคุณสรพงษ์
ใช่ใช่เป็นที่ปรึกษาตั้งแต่เริ่มเริ่มสร้างแล้วก็ตอนจะสร้างหลวงปู่โต
อืม
จะสร้างหลวงปู่โตพี่เอกสรพงษ์จะสร้างเจ้าคุณหลวงตานุชก็บอกว่าสร้างเล็กก็ได้บุญสร้างใหญ่ก็ได้บุญแต่สร้างใหญ่ได้ประโยชน์ อ่าแล้วก็เป็นการเชิดชูบูชาด้วยก็เลย
<chuckles> อ่า ครับ
ก็เลยมีมีจนทุกวันนี้แล้วพี่เอกสรพงษ์ชาตรีกับพี่พี่เดือนอ่าคุณดวงเดือนก็จะเคารพศรัทธาด้วยการเห็นปฏิปทาของ
นี่แหละ อืม หลวงหลวงตา
ของของของหลวงตามานานแล้วเพราะระดับอย่างอย่างพี่เอกท่านไม่ได้เคารพอ่านั่นจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริงๆ
ใช่ ใช่
ท่านก็ท่านก็เคารพกราบไหว้แต่ท่านก็ไม่สนิทด้วยอะไรประมาณนี้จ้ะ
อืมใช่ใช่หลวงตานี่เป็นสาย นิกาย
ค่ะมหานิกาย
อ่านิกายอ่ะเดี๋ยวพระอาจารย์เดี๋ยวจะเดี๋ยวพระอาจารย์รบกวนไปดูภายในโบสถ์ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ
จ้ะ อ่าใช่ได้
ตอนนี้สร้างไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวค่อยไปดูข้างในกี่เปอร์เซ็นต์
น่าจะ น่าจะถึงประมาณสักเจ็ดสิบได้แล้ว
อ่าครับเดี๋ยวเราไป
จ้ะ
ดูภายในแล้วก็มี
จ้ะจ้ะ
เอ่อวัดเอ่อนี่สร้างมากี่ปีแล้วเดี๋ยวไปกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
จ้ะ
อ่าครับวันนี้เดี๋ยวเราพา ท่านผู้ชมเนี่ย อ่ารบกวนพระอาจารย์นะครับ เดิน เข้าไปในโบสถ์ว่าจะสวยงามแค่ไหนแล้วก็ การก่อสร้างไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็
จ้ะ
เดี๋ยวเดินไปแล้วก็จะมี ในวัดภายในข้างๆวัดเดี๋ยวเดินไปครับเดี๋ยวไปชมกันข้างใน นี่ก็สร้างมา เป็น กี่ปีแล้วครับเนี่ยตั้งแต่
ถ้าถ้าตัวโบสถ์นี่น่าจะสิบ
อาจารย์เข้ามาใกล้ๆ
สิบเจ็ดปีได้แล้ว
เออ
ตัวโบสถ์นี่น่าจะสิบเจ็ดปีได้แหละ
ครับ
ถ้าย้อนไปตอนนี้ก็จอสอไหนล่ะย้อนไป
อืม
อ่าสิบเจ็ดปีที่
เอ๊ะโบสถ์นี่ผมว่ามันสีแปลกๆนี่เป็นเป็นประติมากรรมหรือเป็นอะไรออกแบบยังไงของของพระอาจารย์เนี่ย
อันนี้เป็นลายเป็นลายเป็นเบญจรงค์นี่เจ้าคุณเจ้าคุณหลวงตาพระภาวนาประชานาถหรือหลวงตานุชท่านเป็นคนออกแบบเลย
โอ้โอ้
คิดเลยว่าเป็นเบญจรงค์ทั้งหลังหลังเดียวในประเทศไทย
อ๋อนี่คือเบญบายเบญจรงค์
เป็นลายเบญจรงค์ใช่
สีท่านก็ออกแบบอะไรอย่าง
ใช่ใช่
นี่ท่านเป็น ขั้นวิศวะเลยนะเนี่ยเป็นระดับระดับ
ก็แต่แต่ไม่ได้มีแบบสร้างโบสถ์ไม่มีแบบแต่ว่าอยู่ในหัว
ใช่ ใช่ใช่ เหมือน เหมือนที่วัดบ้านไร่เหมือนกัน แล้วก็เอ่อที่ อ่าพิพิธภัณฑ์อ่าหลวงปู่โตเหมือนกันของคุณสรพงษ์เหมือนกันท่านบอกว่า
แต่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีแบบดอกก็บอกเราบอก <laughs> อ่ะ
แต่จริงๆตอนเราขอเราอะไรเราก็มีแบบมีแปลนเสนอเขานั่นแหละเสนอก่อสร้างถูกต้องนั่นแหละแต่ว่า
เออ แต่แต่ท่านคือหัว
แต่ว่าในหัวในคือสั่งงานนี่คือไม่ต้องมาเปิดไม่ต้องมากางแบบ
นอกกรอบ นอกกรอบ
จ้ะแต่ว่าแต่ว่าเราขอแบบก็ก็ทำตรงตามแบบนั่นแหละแต่ว่าอยู่ในหัวสมองท่าน
อ่ะ ครับผม อ่าโอ้โหนี่นะครับดูดูประตูดูนี่
จ้ะ
ไม่ค่อยเหมือนนะฮะไม่เหมือนไม่เหมือนโบสถ์อื่นนี่เป็นลาย
เบญจรงค์ทั้งนั้น
เบญจรงค์แล้วก็รู้สึกจะแปลกหูแปลกตาพอสมควรนะครับดูประติมากรรมด้านบนนะครับเป็นที่ ประจิตรการตางดงามมากนี่เป็น ระดับวิศวะนะครับของท่านพระครู
เจ้าคุณ
ท่านเจ้าคุณนะครับ
เจ้าคุณนุชเจ้าคุณนุช
เจ้าคุณนุชนะครับผมการเรียกกันง่ายๆเนาะเจ้าคุณนุช
จ้ะเจ้าคุณนุช
ตามเลยมาครับข้างในเลยครับ โอ้โหนี่อาจารย์ นี่มันเป็นอะไรเนี่ยเป็นเมือง ใหญ่ๆโอ้โหนี่สิบ สิบสิบเจ็ดปีที่ได้แค่นี้นี่
ใช่
มันผ่านวิกฤตเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ได้นี่ก็ถือว่า
คือคือเราเราเราไม่ได้มี มีมีมีทุนอะไรมากมายแต่ด้วยด้วยศรัทธาและก็ความตั้งใจของหลวงตาเจ้าคุณนุชท่านท่านทำอ่าแล้วก็ก็ตอนนี้แค่จริงๆก็ทำไปประมาณสักเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้แล้ว
อืม ครับ อืมอืม
ถ้าเหลือเหลือภายในเหลือเอวขันแล้วก็พื้น อ่าก็
แล้วภายในต้องเป็นเอ่อยังไงเป็นพรมใช่ไหมเป็นพรมแดง
อ่าภายในก็จะทำขอบในเห็นเห็นท่านคุยเอาไว้นะว่าจะทำเป็นเอวขันขึ้นมาแล้วก็น่าจะเป็นวอลเปเปอร์
ใช่ไหม อืม อืมอืม
ถ้าเดิมเดิมทีก็จะทำเป็นลายเบญจรงค์ทั้งหลังแต่ว่าถ้าถ้ายุคนี้ก็
ครับ
ก็คงต้องใช้งบพอสมควรแต่ถ้าเป็นวอลเปเปอร์ก็จะอาจจะทุ่นลง
ครับ อ่ะถ้าใคร
ก็บางก็จะเกิด
ดูอยู่นะครับก็ ทางเนี่ยก็จะไม่ไม่ไกลจากเส้นเส้นไปขอนแก่น
อ่าเส้นเส้นโคราชขอนแก่น
เลยเลยเส้นประทายมา อืม
โคราชขอนแก่นมาถึงหน้าวัดนี่จะอยู่ที่ประมาณหกสิบกิโลพอดี
อืม
อันที่อยู่ติดถนนมิตรภาพมา
มันระหว่างประทายกับ พิมายใช่ไหมประทายพิมาย
อ่าอ่าไม่ไม่อ่า ทางแยกพิมายเลยทางแยกพิมายมาแล้วก็ไปอีกนิดก็จะมีทางแยกไปประทาน
อืมอืมระหว่าง
แต่ว่าแต่ว่าทางคือวัดนี่จะอยู่ติดถนนมิตรภาพมองมาจะเห็น
อ่าถ้าใครดูอยู่นะครับ
เห็นหลังคาโบสถ์เห็นชัดมาก
มา สร้างบุญสร้างกุศลสร้างโบสถ์กับเอ่อ
ถือว่ามาร่วมมาร่วมสร้างโบสถ์เบญเบญจรงค์หลังแรกของเมืองไทยด้วยกัน
อืม ใช่
อ่าสร้างโบสถ์เบญจรงค์เพราะว่าอ่าท่านท่านทำด้วยศรัทธาแล้วก็ท่านก็ไม่ได้ไม่ได้ไป <laughs> บอกบุญเรี่ยรายโดยทั่วไปคือใครมีศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ท่านได้ปัจจัยมาเนี่ยท่านก็จะมาสร้างมาทำจริงๆอ่าโดย
อืมอืม ครับ นี่คือแต่ผม ตามมา เอ่อยินข่าวมาเรื่อยๆผมเลยมาสัมภาษณ์แล้วก็ ไปวัด เอ่อ หลวงปู่โตของคุณสรพงษ์แล้วก็ ไปเห็นไปมีใครเล่ามาบอกผมก็เลยตามมาที่วัดท่านบอกว่าเป็นบ้านเกิด
ใช่ว่า
บ้านเกิดวัดบ้านเกิดเมืองนอนของท่านเองแล้วก็ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ใช่
ไม่จับเงินไม่ ไม่ ไม่อะไรไม่มีการที่ว่าจะไปเอาเงินทองจากใครมาสร้างแล้วแต่ศรัทธาญาติโยม
แล้วแต่ศรัทธาได้มาก็สร้าง
อันนี้มาใกล้ๆนี้ก็เป็น
อันนี้เป็นพระหยกเป็นพระพุทธรูปหยก
พระพุทธรูปเลยครับอาจารย์ อ่า
นำมาจากหยกนี่เป็นหยกพม่าแต่ว่าช่างช่างเมืองไทยเราเนี่ยช่างถ้าอาตมาจำไม่ผิดน่าจะแถวเชียงราย
อืม ครับ
ช่างบ้านเราและก็ผู้ที่นำมาถวายเนี่ยก็คือท่านพระอาจารย์ พระอาจารย์บารมีเจ้าวาดวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
อืม อ๋อ
นะเป็นเป็นผู้ที่นำมาถวายก็ท่านเป็นสาธมิกเป็นเป็นลูกศิษย์ลูกหาอ่าคือเคารพศรัทธาเจ้าคุณนุชมากเหมือนกัน
อืม
อ่าท่านท่านท่านพระอาจารย์บารมีตอนนี้ท่านอ่าท่านเป็นเจ้าคุณแล้วแหละแต่ว่าต้องขออภัยอาตมาอาจจะจำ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 ชื่อ
เออ เป็นองค์ไหนครับองค์เขียว
อ่าทั้ง
หยกเขียวใช่ไหม
อ่าองค์หยกขาว
อ๋อหยกขาว
แต่แต่ที่เห็นที่เห็นยังยังมองมองอยู่เนี่ยเราเรายังไม่ได้ขัดเพราะเรายังก่อสร้าง
ครับ
แต่ถ้าเราเราก่อสร้างเสร็จเมื่อไหร่ช่างก็จะมาขัดลงเงาแล้วก็จะสวยแล้วก็องค์ข้างล่างนี้เป็นหยกเขียวก็เป็น
โอ้
ศิษยานุศิษย์คณะท่านนั่นแหละนำมาถวาย
โอ้
องค์ข้างบนก็คือหนักห้าตันเป็นหยกขาวแล้วก็
โหนี่ห้าตันเลยเหรอ
ใช่หยกหยกเขียวนี่ก็อยู่ที่ประมาณน่าจะครึ่งครึ่งกัน
อ๋อ อืมอืมอืม
แต่ว่าตอนตอนที่เอาเข้ามาก็ทำรางทำรางลากกันเข้ามาใช้ลอกชักขึ้นคือเราปิดหลังคาแล้วถึงเอาพระมา
ครับ
พระอาจารย์บารมีวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ซึ่งท่านมีความสนิทสนมแล้วก็เคารพเจ้าคุณนุชมาก
อ๋อ เจ้าคุณก็คงจะไป
ไปบ่อยไปบ่อย
ร่วมสร้างกันอืมอืมอืมอ่ะ
ไปบ่อยไปบ่อยนะ จ้ะ
นี่เป็น ประวัติที่มันน่าติดตามทรงคุณค่าแล้วก็ ท่านเป็น พระ ระดับอริยสงฆ์เจ้าเหมือนกันนะครับซึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติปฏิบัติชอบมา
จ้ะ แล้วก็อาตมาในในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ได้รับการมอบหมายจากท่านให้ให้ดูแลแล้วก็สานต่ออ่าเพราะว่าท่านช่วงหลังท่านก็ก็จะดูแลหลายที่
อืมอืมครับ
อ่าท่านก็จะไปหลายที่โดยเฉพาะตั้งแต่หลวงพ่อคูณท่านมรณภาพไปก็ได้ ญาติโยมก็มานิมนต์ให้ไปช่วยพัฒนาแล้วก็บริหารจัดการที่วัดบ้านไร่
ครับ
อ่าแล้วก็ก็เลยมอบหมายให้อาตมาได้ช่วยดูแลแต่แต่ก็ในการในในในท่านเป็นประธานอยู่ดีก็มีอะไรก็นำเรียนท่านแล้วก็อยากให้ญาติโยมชาวบ้านชาวพุทธเราเนี่ยถ้าถ้ามีโอกาสอยากจะให้ร่วมร่วมสร้างบุญกับท่านถ้าถ้าเป็นไปได้ถ้าเรามาร่วมสร้างอุโบสถหลังนี้เสร็จแล้วก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์
อืม
อ่าแล้วเราจะได้ ปิดทองฝังลูกนิมิตเป็นอุโบสถเบญจรงค์หลังหลังแรกของประเทศไทยที่เป็นเบญจรงค์ทั้งหลัง
ครับอ่ะ
จ้ะ
ญาติธรรมหรือที่ดูอยู่นะครับนี่เป็นวัด บัว
หนองบัวทุ่ง
หนองบัวทุ่งนะครับหนองบัวทุ่งซึ่งระหว่างเส้นไปโคราชขอนแก่นมันจะอยู่ระหว่างทางเลี้ยวมามาจากโคราชเนี่ยจะถึงพิมายก่อนแล้วก็วิ่งมาปุ๊บจะ
ทางแยกทางแยก
ประทาย
จ้ะ
ระหว่างคือระหว่างกลางวัน
จ้ะ
จะเห็นป้ายอยู่ซ้ายมือนะครับ
จ้ะ
นี่เข้ามาแวะชมแล้วมาทำบุญกับพระครูหรือว่าพระอาจารย์นะตอนนี้ก็เป็นเจ้าอาวาส
ได้ได้ ใช่จ้ะ
อยู่นะครับนี่เป็น
ก็ก็มามาทำก็โยมก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวเพราะว่าทางเราก็มีคณะกรรมการที่ดูแลแล้วก็ชัดเจนอ่าแล้วก็ถ้า
เจ้าอาวาสที่ ครับ เดี๋ยว ถ้าหรือว่าถ้าดูอยู่นี่เดี๋ยวผมเอาเบอร์หมายเลขบัญชีให้ให้ไว้ตรงตรงหน้านี้ก็ได้นะครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
อ่ะเดี๋ยวเราเอ๊ะเห็นว่ามี วัดวาอารามเนี่ย ทุกที่เนี่ยต้องมี องค์ปู่ย่านาคราชผมได้ยินข่าวว่าที่นี่มี
ก็มีจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์แนะ ลองไปดูว่ามีองค์ปู่อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปที่สถานที่อยู่
ได้ได้
ครับครับ
ไปทางนี้ก็ได้